อ่ะต่อไปข้อที่สี่นะครับมารยาทในการพูดทักทายเนี่ยควรหลีกเลี่ยงเรื่องใด นะครับย้ำนะครับมารยาทในการพูดทักทายควรหลีกเลี่ยงเรื่องใดอ่ะคราวนี้เรามาวิเคราะห์กันเร็วๆกันเลยดีกว่านะครับ กอไก่เรื่องสภาพดินฟ้าอากาศอันนี้มันเป็นเรื่องทั่วไปสามารถคุยได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ คุยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฝนตกบ้างแดดออกวันนี้อากาศร้อนวันนี้อากาศหนาวเนี่ยอันนี้คุยกันได้ นะครับเนาะ ขอไข่เนี่ยเรื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถคุยได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปที่คนเขาใช้เขาสวมใส่กันอยู่แล้วบางคนอาจจะแต่งแบบนั้นแนวนั้นแนวนี้แบบนี้เขาก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้แต่ว่าข้อคอควายนะครับเรื่องส่วนตัวศาสนาการเมืองอันนี้ มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหว นะครับมันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวยิ่งเรื่องส่วนตัวเนี่ยถ้าไม่สนิทกันจริงๆเขาจะไม่ค่อยสนทนากันนะครับไม่เล่าให้ใครฟังศาสนาก็เหมือนกันศาสนาเนี่ยมันเป็นเสรีภาพของคนใครจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้นะครับเราจะไปบังคับใครให้คนอื่นมานับถือศาสนาเหมือนเรานะมันเป็นไปไม่ได้นะครับนักศึกษาให้ระมัดระวังไว้เรื่องการเมืองก็เหมือนกันเรื่องการเมืองเนี่ยมันมีความคิดเห็นต่างนะครับเวลาถ้าเราจะไปพูดทักทายหรือว่าจะไปคุยกับใครเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเรื่องการเมืองไว้เลยนะครับความคิดเห็นมันอาจจะไม่ตรงกันนะครับยิ่งมีแอลกอฮอล์เข้าไปผสมเนี่ยยิ่งจะเกิดปัญหาใหญ่ นะครับข้อนี้ง่ายๆเลยนะครับถ้ามาเจอแบบนี้เนี่ยให้นักศึกษากาข้อคอควายได้เลยนะครับข้ององูเนี่ยเป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ย มันสามารถคุยได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ เนาะข้อนี้ตอบข้อคอควายนะฮะอ่ะ